เราจะมาต่อลายช่วงที่สองกันนะคะ คราวที่แล้วนี้เราจบลายช่วงที่หนึ่งก็คือแถวที่เจ็ด อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ เราจบลายแถวที่เจ็ด ช่วงที่หนึ่ง คราวนี้เราจะมาขึ้นตัวลายช่วงที่สอง เราเริ่มแถวที่แปด หลังจากที่เราเอ่อถัก ตรงด้านขอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอลงตรงหลัก โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอลงหลักนี้ โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอลงนี้ อ่ะ เห็นไหมว่าคุณลงตรงไหน อ่ะ ดูใหม่นะคะ เราจะลงโซ่หนึ่งพอหนึ่งคอหนึ่งหลักสองหลักนะคะ พอหลักที่สาม อ่ะ อันนี้เราลงหลักที่สามแล้วนะคะ แล้วเราก็ลง พอหนึ่งคอไปอีกสองครั้ง ตามด้วยโซ่หนึ่งค่ะ ลงข้ามมานี้ ข้ามตัวนี้มานี้ อ่า ลงพอหนึ่งคอข้างๆนี้ สองหลัก แล้วเรามาลงตรงหลัก หนึ่งหลัก หลังจากนั้นตามด้วยโซ่หนึ่ง หลักนี้ไม่ลงมาลงหลักนี้ โซ่หนึ่ง ลงหลักถัดมา โซ่หนึ่ง ลงหลักถัดมา โซ่หนึ่ง ลงหลักถัดมา โซ่หนึ่ง หลักนี้ไม่ลง ลงหลักถัดมา หลังจากนั้นก็พอหนึ่งคอลงข้างๆนี้ สองหลัก ตามด้วยโซ่หนึ่ง ข้ามหลักนี้มา มาตรงนี้ สองหลัก หลังจากนั้นก็ลงตรงหลักมัน หนึ่งหลัก โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ลงตรงหลักมัน โซ่หนึ่ง แล้วก็มาลงตรงหลังมัน นะคะ อันนี้มาตรงช่วงที่ครูจะจบแถวพอดีก็โซ่หนึ่งนะคะ ครูก็จบแถวปกติคือนับไปสาม สามช่อง ดึง C ผ่าน ลืมยัง <laughs> เพราะว่าครูทำแต่ช่วงอื่นครูไม่ได้มาเน้นตรงนี้อีกนะ เพราะถือว่าเข้าใจแล้วนะคะ อ่ะ ดึง C ผ่าน อันนี้ก็จบแถว คราวนี้มาดูลักษณะของงานแถวนี้ งานแถวนี้ก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้ตรงขอบมัน แล้วเราก็จะได้พอหนึ่งคอ เอ่อ ตามด้วยโซ่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จะมาเป็นพอหนึ่งคอติดกัน นะคะ ชุดหนึ่งก็คือสามหลัก อันนี้ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็พอหนึ่งคอ สามหลัก อันนี้ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ ขอบมันใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะขึ้นแถวใหม่ เราจะต้องขึ้นต้นด้วยโซ่สาม อันนี้คุณทวนให้อีกทีหนึ่งนะ อ่ะ นะคะ ขึ้นแถวใหม่ทุกครั้งก็โซ่สาม เวลาเราจบงานเราก็จบด้วยวิธีดึง C ผ่าน อ่ะ คราวนี้เราก็ถักมุมปกติ ถักด้านปกติ อ่ะ เดี๋ยวครูให้ดูงานตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวจะลืมกันซะ อ่ะ อันนี้ด้านลายใช่ไหมคะ อันนี้ก็ด้านลาย พอถึงตรงนี้ อันนี้ก็เป็น ด้านหน้ากับด้านหลัง ซึ่งเป็นลายนี้ อ่ะ เห็นไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นแถวที่เท่าไหร่เอ่ย ต่อไปเราขึ้นแถวที่สิบ นะคะ ถูกไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้เดี๋ยวเราถักวนมา เรามาเจอด้านนี้ก็จะเป็นแถวที่สิบ นะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นแถวที่สิบกันนะ เราจะต่อแถวที่สิบกันนะคะ หลังจากที่เราทำตัวขอบตัวนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็โซ่หนึ่ง อ่ะ แล้วก็ลง หลักแรก โซ่หนึ่ง หลักถัดมา โซ่หนึ่ง หลักถัดมา แล้วก็พอหนึ่งคอลง ระหว่างหลักพอหนึ่งคอลง ตรง หลักที่หนึ่ง โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอลง หลักนี้ไม่ลงเนาะ มาลงหลักนี้ พอหนึ่งคอลงระหว่างช่อง พอหนึ่งคอลงไปในหลัก โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอลงหลัก โซ่หนึ่งลงหลักถัดไป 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 โซ่หนึ่ง ลงหลักถัดไป พอหนึ่งคอลง ระหว่างช่อง พอหนึ่งคอลง บนหลัก โซ่หนึ่งค่ะ หลักนี้ไม่ลงลงหลักถัดไป แล้วก็พอหนึ่งคอลง ระหว่างหลัก อ่ะแล้วก็พอลงคอลงหลักถัดไป โซ่หนึ่ง ลงหลักถัดไปโซ่หนึ่ง ลงหลักถัดไป อ่ะแล้วก็จบแถวด้วย โซ่หนึ่งแล้วก็ดึงสี่ผ่าน อ่ะคราวนี้มาดูลักษณะของลายแถวนี้ จะได้แบบนี้ นะคะ จะต้องเหมือนกันนะ อ่ะจะได้แบบนี้นะคะ ขึ้นแถวใหม่ ขึ้นแถวใหม่แล้วก็โซ่สามถูกไหม อ่ะแล้วก็ทำขอบมัน อ่ะแล้วก็ถักวนลาย ถักวนลาย ตัวนี้ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงด้านที่เป็นลาย ด้านข้าง แถวที่ สิบเอ็ดถูกไหม อ่ะต่อไปเป็นแถวที่สิบเอ็ดซึ่งเป็นลายด้านข้างนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะ แถวที่สิบเอ็ดนะคะหลังจากที่เราทำขอบเรียบร้อยแล้วโซ่หนึ่งลงนี่ โซ่หนึ่งพอหนึ่งขอลงหลักถัดมา หลังจากนั้นก็ ลงระหว่างหลัก พอหนึ่งคอลง หลักที่หนึ่ง อ่ะเป็นอย่างนี้ นะคะหลังจากนั้นก็โซ่สี่หนึ่งสองสามสี่ พอหนึ่งคอลงนี้ โซ่สี่หนึ่งสองสามสี่ พอหนึ่งคอลง หลักสุดท้ายนี้ พอหนึ่งคอลงระหว่างหลัก พอหนึ่งคอลงในหลัก อืมลักษณะของงานนะคะ โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอลงในหลักโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอลงในหลักโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอลงในหลักแล้วก็ลงระหว่างหลัก แล้วก็ ลงในหลัก ตามด้วยโซ่สี่ พอหนึ่งคอลงระหว่างหลัก ตามด้วยโซ่สี่ พอหนึ่งคอลงหลักสุดท้าย ลงระหว่างหลัก ลงหลักถัดมา ตามด้วยโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอ ลงบนหลัก โซ่หนึ่ง ทำขอบมัน อ่ะคราวนี้ครูก็จะให้ดูงาน นะคะ อ่ะอันนี้จากขอบมันก็จะ โซ่หนึ่งพอหนึ่งคอหนึ่งหลักอันนี้เหมือนกัน ขอบมันโซ่หนึ่งพอหนึ่งคอหนึ่งหลัก แล้วก็จะเป็นพอหนึ่งคอ สามหลัก โซ่สี่ลงพอหนึ่งคอ โซ่สี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพอหนึ่งคอสาม ตามด้วยโซ่หนึ่งพอหนึ่งคอจะเหลือแค่สองหลัก อ่ะนะคะ คราวนี้เรามาดูว่ามันเริ่มวนละ ครูจะขอใช้วิธีอธิบายเลยนะคะ อ่ะ เมื่อกี้เรามาอยู่ตรงนี้ เห็นไหม อ่ะเรามาอยู่ตรงนี้ นะคะ อยู่ตรงนี้ ก็คือตรงนี้ คราวนี้นะคะ แถวต่อไป แถวต่อไปหลังจากที่เราทำพอหนึ่งคอลงเป็นขาแล้ว แถวต่อไปก็จะเป็นโซ่สี่แล้วพอหนึ่งอ่าโซ่สี่แล้วก็จะเป็น x นะคะ ลงข้างๆหนึ่ง ตรงหลักหนึ่ง ข้างๆหนึ่ง นะคะ มองเห็นไหม เนี่ยจะเป็นแถวนี้ อันนี้คือแถวที่มันเป็นพอหนึ่งคอ ตรงนี้จะเหลือสอง นะคะ พอแถวที่มันเป็น x สาม ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นพอหนึ่งคอ พอหนึ่งคอสาม โซ่หนึ่ง ซึ่งมันก็จะเริ่มวนตรงนี้ หาที่วนเจอไหม นะคะ มันก็จะเริ่มวนแถวนี้ แถวนี้ซึ่งเป็นแถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ จะเริ่มวนแถวที่สี่ นะคะ ทีนี้มันก็จะเริ่มวนไป ดูออกไหม ดูออกไหมคะ อ่ะ แคปหน้าจอไว้ก็ได้ นะคะ ลักษณะของงานจะเริ่มวนไปอย่างนี้ เราก็จะถักให้ได้ความสูงของขนาดกระเป๋าเป็นที่ต้องการนะคะ ในที่นี้ครูถักไป หนึ่ง สอง สาม ดอก นะคะ ครูจะถักไป สาม ดอก แล้วก็มาหยุดอยู่ที่ตรงนี้ เห็นไหมว่าครูหยุดอยู่ที่ตรงไหน หยุดอยู่ที่พอหนึ่งคอ สามหลักตรงกลางตรงนี้ นะคะ จะหยุดอยู่ที่ตรงนี้ ถักวนมานะคะ เราจะเจอกันตอนแถวสุดท้ายแถวนี้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันวิดีโอถัดไปนะคะ